โยคลิปวิดีโอนี้มาทำการแกะกล่องโมจีนให้เกรด1ต่อ144 MS06CK ZAKU II Half Cannon กันนะครับ ราคาของกล่องนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 200 บาทนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็เป็นงานเลียนแบบ ZAKU จากซีรีส์ Gundam The Origin นะครับ สั่งตรงจากจีนอีกแล้ว สภาพกล่องก็มาแบบบูบี้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นยับเยินมากนะครับ มาดูข้างในกล่องนี้กันนะคะว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ กล่องนี้เปิดมาก็เจอกับฐานอันนี้เลยครับอยู่ด้านบนสุดเลยเนาะไม่ได้อยู่ในซองอะไรอย่างไรเนาะแล้วก็มีซองใสใส่แผงมาทั้งหมด 3 ซองด้วยกันนะครับแล้วก็คู่มือการประกอบก็จะอยู่ด้านล่างสุดของกล่องนะครับคู่มือการประกอบก็จะเป็นแผ่นพับนะครับมีด้านขาวดำ1ด้านแล้วก็ด้านสี1ด้านนะครับ ซองใสของกล่องนี้นะครับเป็นแบบเทปกาวเนาะก็สามารถลอกเทปกาวออกแล้วก็ดึงตัวแผงออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีชิ้นส่วนไหนหลุดออกจากแผงนะครับสำหรับกล่องนี้ของผม กล่องนี้ไม่มี decal น้ำนะครับสติกเกอร์ที่เขาให้มาก็จะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ เดี๋ยวมาดูแผงคร่าวๆกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแผง A1 นะครับ สีที่ให้มาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผง A2 นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอีกโทนหนึ่งนะครับอันนี้จะเข้มขึ้นมาหน่อยครับเนื้อพลาสติกที่ทำมาก็ถือว่าโอเคนะครับร่องต่างๆก็ดูลึกดีนะครับ ต่อมาจะเป็นแผง B1 นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอีกโทนหนึ่งนะครับตัวสีเขียวมันจะเป็นสีดำเนาะตรงนี้หลักๆแล้วสีของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะคุมโทนให้เป็นหุ่นยนต์แนวภาคพื้นดินนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแผง D1 นะครับสีของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับเป็นในส่วนของตัว จุดข้อต่อต่างๆนะครับแล้วก็โครงในบางจุดนะครับอันนี้ก็แผง D2 นะครับก็สีเทาเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเกาะนอกนะครับพวกแขนพวกขาเนาะอันนี้ก็จะเป็นแผง E1 นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลโทนเดียวกับแผง A1 นะครับก็สำหรับซีรีส์นี้เนาะเขาทำการ undergrade มาให้เราด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นแผง F นะครับก็จะเป็นแผงสีเทาอีกแผงหนึ่งนะครับแผงนี้ก็เป็นในส่วนของขวานแล้วก็มือนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นแผงไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นปืน cannon นะครับแล้วก็ปืนต่างๆเนาะที่จะมาติดให้กับเจ้า ZAKU ตัวนี้นะครับจะได้สมชื่อ Half Cannon เนาะ ตัวนี้จะเป็นแผง J นะครับก็จะเป็นแผงท่อพลังงานแล้วก็สายกระสุนปืนนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแผง PC ของกล่องนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นฐานใสนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ขอดองไว้ก่อนนะครับใครอยากดูรีวิวก็อดใจรอไว้ก่อนนะครับ หรือถ้าใครรอไม่ไหวอยากสั่งมาประกอบเองก็ในตะกร้าผมมีนะครับกดสั่งผ่านตะกร้าผมได้นะครับ ยังไงใครเข้าไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ